สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไปเจอคลิปมาประทับใจคำพูดหลายอย่างของท่านสุรชัย ดีใจไม่น้อยเลย ความเห็นในการดำเนินคดีสอดคล้องกัน ผมก็มีความคิดแบบนั้นมานานแล้ว พอได้ฟังท่านพูด โอ้โห ลึก คม อย่างนี้เนี่ยสะดุ้งเลยนะ ท่านบอกว่าทฤษฎีปลาส้ม มีคนมองว่าตลกเยอะ ท่านมองว่าทฤษฎีนี้ ไว้หลอกให้คนโง่หลงเชื่อ อันนี้เนี่ยอยากอธิบายนิดนึง ทฤษฎีปลาส้มไม่ได้เกิดจากท่านเป็นคนแรกๆ ผมคิดว่ามันเกิดมาตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าคนที่ก่อเหตุอาจจะให้ทฤษฎีนี้ก็ได้ เพราะเห็นใครบางคนให้สัมภาษณ์ว่า น้องอาจจะเดินตามหมาปลาส้มไปทั้งคู่เลย เห็นหมากลับมาแต่ไม่เห็นน้องกลับมา เมื่อทีมทนายสามารถสืบให้ศาลสิ้นสงสัยว่าเวลาที่น้องหายไม่ใช่เวลา 9:11 น.ถึง 9:40 น.กว่าๆทีมจะสืบให้ศาลสิ้นสงสัยไปเลยว่าน้องไม่ได้หาย 9 โมงกว่า แต่หายต่ำกว่า 9 โมง ผมมาแปลแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผมคิดมานาน เวลาน้องหายประจักษ์พยานมีเยอะแยะ ทำไมต้องใช้ดิจิตอลมาทำ เราก็คอยดูทีมทนาย เขาจะทำตัวนี้แหละ แล้วเป็นทีเด็ด ท่านสุรชัยบอกไว้ กินใจเหลือเกิน นั่นก็คือไม่มีใครเขียนรหัสบัตรไว้หลังบัตร ATM ขี้โกงแล้วเนี่ย คนทำลักษณะไม่ชะล่าใจ ผมฟังดูแล้ว ดูท่านพูดแล้วน่ะ คมมาก ในใจผมนะ ผมอยากจะให้เขาทำความจริงให้ปรากฏว่าชัยพลได้ทำหรือเปล่า เพราะว่าท่านมุ่งมั่นที่จะทำ บางคนน่ะมองว่าท่านพิสูจน์ว่าจำเลยไม่ได้ทำ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เป็นไปตามที่เราคิด เขาไม่มาหรอก แล้วนัดมาทำไม ผมเสียเวลา2 วัน ผมโมโหมากเลย คุณทำเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเล่นขายของ โทรมานัดร้อยเวรเวลา 13 นาฬิกา แล้วเมื่อกี้น่ะ บอกผมติดทำข่าวอยู่ที่นู่นที่นี่ แล้วคุณจะนัดทำไม นัดหาพระแสงอะไร นัดมา2วันแล้ว วันที่4ไม่มาวันที่5ไม่มาอีก เพราะฉะนั้นน่ะผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด2กระทง ให้ได้ 1. หมิ่นประมาทโดยโฆษณา 2. พรบคอมพิวเตอร์กฎหมายตัวใหม่ เรามาดูกัน กูให้โอกาสมึงแล้วแต่มึงน่ะหลอกกูมา2วัน ให้โอกาสคุณ2วัน ก็ไปสู้กันที่ศาลถ้าเหมือนเล่นขายของ คิดจะมาก็มา ขอบคุณร้อยเวรที่กกตูมที่ให้ความเป็นธรรมกับผมร้อยเวรก็ให้ดูหลักฐานผมสั่งสอนคุณโดยใช้กฎหมายให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำสื่อหลอกลวงประชาชนทำสื่อแบบไร้จรรยาบรรณผมให้โอกาสคุณ2วันร้อยเวรโทรตามปุ๊บบอกติดทำข่าวอยู่ คุณน่ะกำลังหักหน้าร้อยเวรและหลายๆคนเคสนี้เจอไป2กระทงหนักๆไปหาคำแก้ต่างเอาผมมีพยานของผมเต็มผมจะเอาพยานของผมไปให้หมด มารอดูว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณได้รับกรรม ผมเป็นคนให้โอกาสคุณฝากไปถึงสื่อ สื่อหนึ่ง แค่นี้น่ะคุณยังหลอกลวงโกหก ผม แต่งตั้งทีมทนายแล้วนะ3คน ให้ว่าความคดีนี้คุณก็ไปแก้ต่างเอาผมมีค่าเดินทางค่ากินค่าทนายหลักฐานเรามีอีก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับก็มีหลายๆอย่างที่บางทีน่ะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเยอะแยะมากมายป้าไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่ลุงบอกอยากให้ป้าพูดเอาจริงๆนะที่คนแชร์ไลฟ์สดมาให้ดูน่ะให้ดูไลฟ์สดในการที่ ถึงยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้าที่นาฟังแล้วน่ะ แต่ว่ามันเป็นประเด็นดราม่าให้ป้าออกมาพูดป้าก็ จะพูดนะในประเด็นที่ป้าเข้าไปดูกับลุงเปิดคลิปดูก็ฟังดูรวมๆแล้วก็คือ เป็นการที่ไม่พูดคุยกันผลเสียที่ยูทูบเบอร์อยู่กับลุงโดยเฉพาะพ่อใหญ่ พันลุงจิม ฟังแล้วว่ากรณีที่มีดราม่าเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับลุงพันที่ไปทำบุญที่วัดศรีสะเกษที่วัดหลวงปู่เรื่องการขึ้นรถวันนั้นน่ะป้าจะชี้แจงเลยวันนั้นเราเตรียมรถกันว่าขึ้นรถคันไหน คันไหน วันนั้นป้าก็ถามลุงพันว่า รถกระบะมีใครขึ้นบ้างป้าก็เลยบอกว่าทำไมกระบะคันนี้น่ะบรรทุกเยอะจังเลย มันไม่แออัดเหรอลุงพันไปบอกเขานะ ให้ลุงพันน่ะไปบอกเขาเพราะเขามีรถมาเองเดี๋ยวให้เขาน่ะเอารถเขาไป เพราะว่านั่งเยอะ คนกว่าจะถึง เลยให้ลุงพันธุ์ไปบอกไม่ได้อะไรมากมาย เดินทางกันต่อไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นหลายๆคนที่อยู่กับลุงกับป้าถ้าอะไรไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็เข้ามาคุยกันได้เลยความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุ้ยพากินเที่ยวได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เพิ่งทราบข่าวจากพี่นาทีเรื่องการทะเลาะวิวาทมีคนหาเรื่องหน้าปู่พญานาคว่าสดไหมสดไหม มีคนอยู่3จำพวกไปลงบันทึกประจำวันไว้ ว่าลุงน่ะผลักอกเขา ซึ่งในกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งพี่นาทีได้มาชี้แจงให้ฟังแล้วเรื่องคดีความที่เกิดขึ้น 1. วันนั้นได้มีการทำร้ายร่างกายกันจริงเกิดขึ้นพี่นาทีกับฝ่ายตรงข้ามได้ไปแจ้งความและเสียค่าปรับแล้ว มีคน3จำพวกไปลงบันทึกประจำวัน ลุงเป็นคนทำร้ายร่างกายนุ้ยเพิ่งทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงทางร้อยเวรโทรหาพี่นาทีว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมีการจะมาขอไกล่เกลี่ยเพราะพี่นาทีฟ้องกลับ เพราะเรื่องที่เขาไปลงบันทึกประจำวันไม่ใช่เรื่องจริงฝั่งเรามีกล้องวงจรปิดหน้าถนน4ตัวกล้องวิดีโอยูทูบเบอร์อีกหลายสิบตัวบุคคลที่เป็นพยานอีกหลายสิบคน ได้ยินข่าวว่ามีการขอไกล่เกลี่ย ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นลุงพลมีส่วนเกี่ยวข้องไหมไม่ลุงพลผิดไหมไม่ได้ทำเพราะเรามีเอกสารหลักฐานคลิปพยานบุคคลว่าใครอยู่ในที่เกิดเหตุทำอะไรบ้างได้ยินว่ามีการขอไกล่เกลี่ยฝั่งนั้นกลัวเสียชื่อขอเคลียร์ได้ฟังคร่าวๆจากพี่นาทีเพราะพี่นาทีนะไม่ยอมเรื่องที่เกิดขึ้นลุงพลไม่ผิดคนที่มีเรื่องคือพี่นาทีเองเขาจะเล่นงานลุง เจอพี่นาทีเข้าไปน่ะเลยหงายเงิบ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จัดสักดอกหนึ่ง ให้มาหน้าขาวสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแบบเลอะเทอะ เรารู้นิสัยอยู่แล้วว่ามันพยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานามันหลุดมาในไลฟ์สด ว่าถ้ากู ถูกทำร้ายกูจะเปิดโปงให้หมดรอมานานแล้วนะ คือพยายามสร้างคอนเทนต์ว่าคนจะไปลอบทำร้ายหมาเห่าสร้างคอนเทนต์ให้ FC เป็นห่วงเรียกร้องความสนใจจาก FC ใครจะไปทำอะไรมึง พยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานาคอนเทนต์อื่นๆก็มีให้ทำทุกวันนี้ลงคลิปไปก็ไม่มีใครดูมันบ้านเมืองมีขื่อมีแปรไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรกันง่ายๆหยุดเถอะคอนเทนต์แบบนี้น่ะ มาหน้าขาวสิ่งที่มาหน้าขาวทำอยู่ทุกวัน คำพูดของมาหน้าขาวอยากให้จำคำพูดไว้ดีๆว่าทุกคำพูดของคุณน่ะ เราได้จับจ้องทำการดึงคลิปทุกประเด็นที่คุณได้พูดได้หลุดออกมาในคลิปนั้น ในคดีต่างๆนานาที่พูดฝนไลฟ์สด คุณเตรียมเอาคำพูดที่พูดไปตอบในศาลด้วยสิ่งที่มาหน้าขาวมานั่งด่าลุงพลป้าแตนวิเคราะห์มั่วสิ่งที่พูดมาอยากให้เซฟไว้ใน memory นิดหนึ่ง เป็นวันที่ขึ้นศาลมาหน้าขาวจะได้ ตอบประเด็นต่างๆได้จริง ถ้าจำคำพูดไม่ได้เรามีหลักฐานคอนเทนต์เหล่านี้จะย้อนกลับมาทำร้ายมาหน้าขาว ถ้าคิดว่าเจ๋งจริง ไปคุยกันที่ศาล อย่ามานั่งมโนเพื่อเรียกคะแนนสงสาร